ขอบคุณสำหรับสำหรับสำหรับของเบรกนะคะลูกชิ้นหมดหรือยังคะ คุณครูขอหน่อยนะคะถ้ายังไม่หมด อ่าเต้นหน้าห้านได้นะคะ เออเต้นเลยเออเออเออ การแสดงของป .สี่ ฝึกซ้อมโดยคุณครูสุพินชูรัตน์นะคะ ค่ะขอขอบคุณค่ะเก่งมากๆนะคะโอกาสต่อไปนะคะขอเรียนเชิญ คุณพ่อสุชาติหนองพงนะคะ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านน้ำคำน้อยนะคะ มอบรางวัลให้กับเด็กๆนะคะ พี่พี่ครีมมาหาครูด่วนนะคะ พี่ครีมมสาม